บอกเลยว่าไม่เหมือนตัวอื่น คือหาที่ไหนไม่ได้แน่นอน ถึงแม้จะราคาสูงหน่อยนะ แต่ถ้าใครอยากลองอะลองเถอะจริงๆ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมารีวิว คู่นี้เลยนะคะ จะเป็น Chanel Les Beige Water Fresh Tint แล้วก็ Chanel Les Beige Water Fresh Blush ว่าใช้คู่กันแล้วก็จะได้ finish ผิวแบบนี้นะคะ ดูอิ่มน้ำสุขภาพดี Chanel Les Beige เนี่ยพอออกคอลเลกชันนี้มานะคะ คือมาแรงมากๆเลยนะ จุดที่น่าสนใจของเขาอะมันจะเป็นเนื้อน้ำเห็นปะในกระบอกอะมันจะเป็นน้ำแล้วมันจะมีเม็ดสีเล็กๆอะที่เป็นเหมือนรองพื้นอะผสมกับน้ำอยู่ในขวดนี้ ดังนั้นมันจะไม่เหมือนรองพื้นตัวอื่นที่มันมาเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ตัวเนี้ยต้องทาแล้วต้องเกลี่ยเพื่อให้เนื้อเม็ดสีมันอะแตกตัวออกมาผสมกับน้ำของเขาแล้วมันก็จะได้ finish ผิวที่แบบดูอิ่มๆน้ำดูแบบผิวสุขภาพดีดูเป็นผิวแบบลูกคุณอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผิวดีตั้งแต่เกิดอะไรแบบนั้นน่ะก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะพูดประมาณนั้นใช่ไหมคะซึ่งแพรเนี่ยลองแล้วอันนี้แพรให้ดูผิวที่แพรใช้ทั้งสองตัวนะคะ เป็นผิวเดี่ยวๆเลยนะคะที่ไม่ได้ลงแป้งลงรองพื้นหรือลงแบบไฮไลท์หรืออะไรเพิ่มเลยนะอันนี้เป็นผิวแบบเห็นไหมมันก็ดูอิ่มน้ำจริงป่ะตามที่เขาพูดอะซึ่งตัวเนี้ยออกมาแล้วก็ขายดีมากขาดตลาดตลอดนะคะแพรไปตามหาซื้อที่ไหนที่ไหนว่าหมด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 กว่าจะได้มานี่ค่อนข้างลำบากเลยนะแล้วก็ออกตัวนี้มาอีก Water Fresh Blush ซึ่งเนื้อเขาอะก็จะเหมือนกับตัว tint เลยก็คือมันจะมาเป็นน้ำแล้วก็จะเป็นเม็ดสีแต่อันเนี้ยก็จะมาเป็นเม็ดสีแบบแดงๆเป็นสีบลัชของเขานะคะซึ่งวิธีใช้อ่ะก็คือเหมือนกันก็คือต้องให้เม็ดสีมันอ่ะแตกตัวก่อนไปผสมกับน้ำเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอามาทาตัว Fresh Blush เนี่ยห้ามลงกับหน้าก่อนเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเม็ดสีมันเนี่ยเข้มข้นถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถทาตัวนี้แล้วเดินออกจากบ้านได้เพราะว่าคนจะตกใจมากแดงแบบตุดลิงอ่ะทุกคนก็คือต้องเอามาหยดแล้วก็ผสมตรงมือก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่อยเอามา tap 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 ลงที่แก้มก็จะได้ลุคแก้มประมาณนี้แพรจะบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวแพรจะลงให้ดูด้วยนะคะอันนี้เป็น finish คร่าวๆที่ใช้สองตัวนี้เดี๋ยวไปดูแต่งลงที่ผิวเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองลงตัว Les Beige Water Fresh Tint ก่อนนะคะตัวนี้ก็เป็น tint เนื้อน้ำเนาะเดี๋ยวแพรจะใช้คู่กับแปรงของ Bobbi Brown นะคะวันนี้ไม่ได้ใช้แปรงของเขาเนาะเพราะว่าหาไม่เจอไม่รู้เอาไปไว้ไหนพอกดเนื้อออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นทั้งเนื้อน้ำแล้วก็จะเป็นเม็ดสีของรองพื้นอะที่มันยังไม่ได้แตกตัวออกมานะคะแล้วเราเนี่ยต้องใช้แปรงอะเพื่อเกลี่ย เนี่ยให้มันเป็นเนื้อรวมกันมันก็จะเป็นน้ำเนี่ยผสมกับเม็ดสีของเขาอะตอนที่เราปัดแปรงลงไปเนี่ยมันก็จะเย็นๆสบายผิวนะคะไม่เหมือนเวลาทารองพื้นที่มันจะมีความ หนักๆผิวนิดนึงแล้วก็มีความฉ่ำน้ำขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยเห็นปะแพรเนี่ยผิวแห้งใช่ปะแต่พอทาตัวเนี้ยมันก็มีความฉ่ำขึ้นมาทันทีเลยโดยที่ไม่ได้ทามอยเจอร์หรือทาบำรุงตัวอื่นเพิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสองข้างว่ามันแตกต่างกันไหม สีของแพรจะเป็นสี light นะคะ ถ้าเทียบกับพวก เอ็น ซี ก็จะเป็นประมาณ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ประมาณนี้ อันนี้เกลี่ยเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ด้วยความรวดเร็ว ผิวที่ได้ก็จะดูอิ่มๆ สุขภาพดี แล้วก็มีความแบบเงาๆ ฉ่ำๆ วาวๆ นิดนึง ส่วนด้านเนี้ยมีรอยสิว ตัวเนี้ยคือไม่ปกปิดเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันอ่ะจะปิดรอยสิวได้ประมาณไหน มันเป็นงานผิวที่ไม่เหมือนตัวอื่นนะ จะพูดว่ารองพื้นก็ไม่ได้ เพราะว่าเนื้อมันเบากว่ามากๆ มันเป็นกึ่งเหมือนแบบสกินแคร์ แล้วก็แต่งหน้าด้วยอ่ะ นี่นะคะ รอยสิวอยู่เหมือนเดิม ไม่มีหาย คือปกปิดไม่ได้เลย แต่ว่าแพรยังใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าแพรเป็นสิวแค่ตรงแก้มตรงนี้ใช่ปะ พอเราเกลี่ยทางหน้าเสร็จแล้วแบบเนี้ย เดี๋ยวเราก็ใช้คอนซีลเลอร์อะแต้มๆตรงเนี้ย บริเวณอื่นอะมันก็จะได้ผิวที่ดูเป็นงานผิว จะมีแค่ตรงเนี้ยนิดนึงที่มันต้องการปกปิด แต่ถ้าสำหรับคนที่มีรอยสิวเยอะ หรือว่าช่วงนั้นอะเป็นสิวเยอะ มันก็จะไม่เหมาะเลยตัวเนี้ย เพราะว่ามันต้องใช้คอนซีลเลอร์กบไปกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันก็หนาทางหน้าอยู่ดีนะคะ ก็เลยแบบไม่แนะนำนะ ถ้าช่วงที่แบบผิวมีรอยเยอะอะ นี่นะคะ มันจะได้ลุคประมาณนี้ คือดูในวิดีโออะยังไม่เท่าสัมผัสเนื้อจริงๆของเขา สัมผัสเนื้อจริงของเขานี่คือดีมาก ตอนนี้หน้าเนี่ยเบาแล้วก็เย็นๆ feel แบบว่าทาว่านหางจระเข้ที่เพิ่งออกมาจากตู้เย็นใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีความเป็นเมคอัพหรือว่าแต่งหน้าเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมากลบสิวนิดนึงด้วยคอนซีลเลอร์ แม็ก นะคะ สภาพก็คือเยินมาก กลบไปแบบนี้โอเค เห็นไหมรอยสิวก็หายไปละ ถ้าคนที่ผิวแห้งอ่ะ แพรใช้ Water Fresh Tint เสร็จอ่ะ ก็จะไม่ตามด้วยแป้งแล้วนะ ก็จะให้มันเป็นแบบลุคแบบงานผิวๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะ เราจะใช้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาหน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าจะเป็น Water Fresh Blush นะ แล้วแพรเลือกสี Intense Coral มา คิดว่ารุ่นนี้มันจะให้ความแบบบางเบาใสๆอะไรเงี้ย แต่เอาเข้าจริง โอ้โห ไม่เลยค่ะทุกคน คือสีแน่นมากๆ กดเนื้อออกมาตรงที่ฝ่ามือก่อนนะ อย่าเพิ่งลงที่หน้านะคะ ไม่งั้นจะตกใจช็อกได้แบบแพรนะคะ กดมาแค่หยดเดียวเลย แบบนี้ เท่านี้ใช้ได้แก้มทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอามือเราอะวน เพื่อให้เม็ดสีมันแตกตัว ทุกคนดูความสีอลังนีของมัน เสร็จแล้วเราก็เอามาแต้มที่แก้ม มันก็จะเป็นน้ำๆด้วย แล้วก็เป็นแบบเม็ดสีด้วย แบบนี้ เห็นปะ คือแค่ในกล้องอ่ะก็ดูงานตรุษจีนแล้วนะนี่ยังใช้ไม่ถึงครึ่งของที่กดมาเลยนะคะคือใครไปงานตรุษจีนก็แบบสามารถใช้สี Intense Coral ได้เลยนะคะก็คือจะตรงธีมมาก นี่แล้วมันมีความฉ่ำเห็นปะลงทั้งผิวด้วย Les Beige ของเขาแล้วก็มาลงด้วย blush ของเขาหน้ามันก็จะเป็นแบบอิ่มน้ำเดี๋ยววันนี้ทาตาด้วยเพราะว่ามันไม่หมดอ่ะ ก็เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะทั้งตัว Water Fresh Tint แล้วก็ Water Fresh Blush เลยก็จะได้ลุคผิวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวแพรจะไปแต่งหน้าต่อนะคะแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะสำหรับคนที่สนใจสองตัวนี้อยู่นะคะ แต่งหน้าแล้วก็จะเป็น Finish Look ประมาณนี้นะคะเห็นไหมว่าแก้มเนี่ยมันก็จะดูมีความพอดีเลยนะพอเราแต่งกับส่วนอื่นๆเสร็จแล้วมันจะดูไม่โอเวอร์จนเกินไปแล้วก็สีตาเนี่ยมันก็ match กับสีแก้มไปเลยเพราะว่าเราใช้สีเดียวกันนะคะจะได้งานผิวประมาณนี้อันนี้เป็นงานผิวที่แพรลงตัว Fresh Tint ตัวเดียวนะคะไม่ได้มีลงแป้งเพิ่มหรือลงตัวอื่นเพิ่มเลยจะมีแค่กลบคอนซีลเลอร์ตรงที่มันเป็นรอยสิวนิดหน่อยมันก็จะได้งานผิวประมาณนี้ดูฉ่ำๆเอาจริงมันเหมือนงานผิวเกาหลีเลยนะทั้งสองตัวพอลงแล้วอะเพราะว่าถ้าแพรเนี่ยใช้แค่ตัว tint ตัวเดียวแล้วถ้าแพรไปลง blush แบบอื่นอะมันก็อาจจะทำให้หน้ามันดู matte ดูไม่ฉ่ำใช่ปะดูไม่แบบอิ่มน้ำขนาดเนี้ยแต่พอเขาออกตัวที่มันเป็น Water Fresh Blush มาใช้คู่กันอะมันได้ความพอดีเลยเนี่ยมีความอิ่มแต่ว่าไม่ได้เหมือนโดนสาดน้ำอะไรขนาดนั้นนะก็เป็นผิวสุขภาพดีนะคะคือทำมาเลเวลผิวสุขภาพดีแบบพอดีเลยไม่รู้สึกว่ามันเบาหรือว่ามันหนักเกินไปนะคะก็ยังมีการปกปิดแล้วก็ทำให้ผิวสวยได้อยู่จะไปออกงงออกงานอะไรอะได้หมดเลยนะเนี่ยแค่ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการปกปิดเยอะๆหรือว่ามีรอยสิวเยอะๆเนี่ยให้งดตัว Water Fresh Tint ไปก่อนนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องมานั่งแบบกลบสิวแบบนานเลยอะก็ช่วงไหนที่แพรมีรอยสิวเยอะๆแพรข้ามตัวนี้ไปเลยนะคะแต่ถ้าช่วงไหนอยากได้ผิวที่สุขภาพดีแล้วก็ดูอิ่มน้ำก็จะใช้เป็นตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่เหมือนตัวอื่นคือหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนถึงแม้จะราคาสูงหน่อยนะแต่ถ้าใครอยากลองอะลองเถอะจริงๆส่วนตัว Water Fresh Blush นะคะก็ใช้ได้หมดเลยนะใช้ได้ทุกคนทุกสภาพผิวเลยคือมันจะให้ลุคแก้มแบบดูระเรื่อระเรื่ออันนี้เป็น Intense Coral ซึ่งเป็นสีที่เข้มที่สุดของเขาแล้วนะคะแต่ใช้ปริมาณน้อยมากคือชาตินี้ก็คงไม่มีวันใช้ขวดนี้หมดอะบอกเลยเนี่ย อันนี้คือกดมาแค่หยดเดียวอะดูแก้มดิ นี่ไม่ได้เติมสีเพิ่มหรืออะไรเลยนะคะ ก็เกลี่ยตามในคลิปแค่นั้นอะแล้วก็ตาสีตายังเห็นชัดเลยเห็นปะแค่เอาอายแชโดว์สีอื่นนะกลบทับนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเห็นสีที่มันเข้ากันอยู่ระหว่างแก้มกับตา คือมันสวยมากเลย แล้วก็อยากไปตามสีอื่นเพิ่มด้วยนะคะอันนี้คู่นี้แนะนำเลยนะ ใครเล็งๆอยู่อะซื้อเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัว Water Fresh Tint เนี่ยราคา สองพันแปดร้อย บาท จะได้แปรงมาด้วยนะคะ เขาจะแถมแปรงสำหรับของเขามาให้โดยเฉพาะเลย ซึ่งอันนั้นเกลี่ยง่ายมากๆ ส่วนตัว Water Fresh Blush เนี่ยจะราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นะ เขามีทั้งหมด สี่ สีนะคะ มีคนทำรีวิวไว้เพียบเลย แล้วก็คนอื่นอ่ะเขาจะชอบซื้อสีอื่นกันที่แบบเป็นสีอ่อนๆน่ะ ซึ่งสวยทุกสีเลย แต่แพรเนี่ยดันมาซื้อตัวที่มันเป็น Intense เพราะว่าแพรเนี่ยเป็นคนชอบแก้มแดงๆ แล้ว finish แก้มเนี่ยมันดูสวยมันดูอิ่มๆนะเห็นไหมอันเนี้ยก็ไม่ได้ทาไฮไลท์เพิ่ม หรือว่าไม่ได้ทาตัวที่มันเป็น dewy อะไรเพิ่มให้ดูแก้มอิ่ม แต่มันอิ่มเองอะทุกคนพอใช้สองตัวเนี้ยปกติอะมือเนี่ยจะต้องหนักไฮไลท์มากเลยนะ เพื่อให้ผิวมันดู dewy ดู glow ใช่ปะแต่พอใช้สองตัวเนี้ยคือจบเลยจบแบบไม่ต้องทาตัวอื่นทาอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะได้ลุคผิว แบบนี้ซึ่งแพรก็พอใจแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Chanel ได้เลยนะ ตอนแพรซื้อทั้งสองตัวเนี่ยค่อนข้างขาดตลาดมากๆเลยเพราะมันออกแรกๆ แต่ว่าตอนนี้ Chanel อ่ะเขาออกที่ปัดแก้มตัวใหม่มา ตัวนั้นอ่ะไปขาดตลาดแทน แต่ตัวนี้มีของแล้วนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็ไปหาซื้อได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพรรีบมาตอบกลับนะคะสำหรับคลิปนี้แพรขอลาไปก่อนค่ะ